กินไปแบบนี้หมูตัวหมู พี่น้องจะมาหักหน่อไม้ไปซุป ตัวใดมันใหญ่แล้วเขาบ่เอาอันนี้คือไผ่เลี้ยงเด้อพี่น้อง
อืม
ไผ่เลี้ยง บ่ขมนี่ ขมอยู่แต่ว่าขมบ่หลายไอ้ขึ้นสูงมึงดูพี่น้องขึ้นสูงเบิดละ
ป๊าดเสียดายเนาะพี่
เดี๋ยวแต่ตัวต่ำ เอาตัวต่ำอยู่ไสล่ะพี่น้อง ตัวต่ำอยู่ไสล่ะพี่น้อง ต่ำอยู่ไสล่ะ เอา อย่าไปซุบพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย หักหน่อไม้ มาเอาอยู่มาเอาอยู่หนองคาย หนองหนองคายแต่หน่อใหญ่ๆเด้อพี่น้องเอ้ย ใหญ่ส่วนสุแนว บักตาเหลี่ยมก็ใหญ่บักหอยก็ใหญ่ อืมก็ใหญ่ หาหน่อไม้ไปซุปเฮาโอ้ หาหน่อไม้ไปซุปก่อน
มีไหม
โอ้ยก่อก่อนนั้นหัวก็ขึ้นก่อนนั้นหัวก็ขึ้น
อืม
เออ
ไป
เอา ซ้ำนี่ก่อนพี่น้อง นี่ก็ได้หม้อหนึ่งพุ่นเด้นี่ สาปลาก็มี ตกปลาก็ได้ บ่อึด โอ้ยเสียดายเด้เนาะพี่พี่พูด เพิ่นยาวเบิดว่า พี่ พี่ขึ้นมาอีกหลายอยู่
อืม
สั่นโพดบ่วะ พอดีเนาะมีหม้องกินเนาะ หน่อไม้ไปซุป
โอ๊ยมึง
เออขึ้นสูงหลายอยู่ใช่ไหม นี่นอนนี่ แม่นบ่วะนอนที่มันขม
เอา
หรือว่า แม่นบ่วะ อันนี้พ่อก็ปลูกไปเนาะไผ่เลี้ยงคือกัน
อืม มันงามโพดบ่
อืม เหนียวบ่
เอาโลด
อันนี้บ่เอา
อืม
ขึ้นหลายแล้วล่ะเนาะ
เออ
เอาไปใส่ดากรถเท่าพี่น้อง
ป๊าดมึงดู พี่น่ะ
ลำใหญ่ขนาดเลยก่อนเนี่ย
บ่ค่อยสนใจ
เออผักกันจ่องไปไสน้อบ้านขึ้นบ่นี่
อืม ก่อนนี้เดะ โอ้ ก่อนนี้ว่างเปล่า
ผักกันจ่องยังบ่ใหม่เข้ามามื้อนี้สิเฮ็ดโอ้ได้สองเมนูพี่น้อง ฝานแกงแล้วก็พู้นเผาไว้ซุป เผาไว้ซุป ตัวนั้นเผาสิเคี่ยนซุป ตัวนี้ก็สิแกง ตัวนี้หั่นแกงพี่น้อง หั่น หั่นบางๆ แกงอ่อนอัวรั่วเด้อไผ่เลี้ยง เราจะหั่นบางๆ เห็นบ่ แกงมื้ออื่น ร้อนๆเลยนี่ร้อนๆเลย ถุงนี้ก่อน หน่อไม้เคี่ยนพี่น้อง เคี่ยนหน่อไม้ด้วยเข็ม อันที่จริง แต่พ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นสิตอกตะปูเข็มน้อยเฮ็ดซากลากขวดเอาขวดเอาเนาะ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ตายแล้วก็ได้เห็นเสียวแล้วบัดนี้